ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage ช่องของคุณสำหรับรีวิวเชิงลึกการวิเคราะห์และข้อมูลเชิงเทคนิคเกี่ยวกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศและยานพาหนะทางทหารล้ำสมัย หากคุณหลงใหลในเรื่องของเครื่องบินล่องหน สมรรถนะทางยุทธวิธีและนวัตกรรมด้านการบินล้ำอนาคต ที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบล่องหนที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ J-35A จากประเทศจีน J-35A ซึ่งพัฒนาโดยบริษัทเชนยังแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่นคือก้าวสำคัญของจีนในการมุ่งสู่ความเป็นผู้นำด้านอากาศยาน เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ ห้า นี้ได้รับการออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งบนเรือบรรทุกเครื่องบินและจากฐานทัพภาคพื้นดิน ทำให้เป็นเครื่องบินอเนกประสงค์ที่สามารถสนับสนุนทั้งกองทัพอากาศและกองทัพเรือของจีน โดยรูปลักษณ์ที่เพรียวลมการออกแบบแบบเหลี่ยมเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ และเทคโนโลยีภายในที่ทันสมัย J-35A มักถูกเปรียบเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกา แต่ก็มีจุดแข็งและความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่นเช่นกัน หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ J-35A คือความสามารถในการล่องหนตัวเครื่องบินสร้างขึ้นด้วยวัสดุที่ดูดกลืนคลื่นเรดาร์ และมีห้องเก็บอาวุธภายในลำตัวเพื่อลดการสะท้อน ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีการต่อต้านอย่างรุนแรงได้อย่างปลอดภัย เครื่องยนต์คู่ช่วยเพิ่มพลังและความคล่องแคล่ว ทำให้ J-35A สามารถทำความเร็วได้ถึงแมคสองซึ่งเร็วกว่าหลายเครื่องบินรบรุ่นเดียวกัน ในด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ J-35A มาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบตรวจจับทางแสงและเทคโนโลยีการรวมข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์ ซึ่งช่วยให้การตัดสินใจของนักบินเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว คอกพิทภายในได้รับการออกแบบให้ทันสมัย ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบสั่งงานด้วยเสียงและจอแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกที่ให้ข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ J-35A ไม่ได้ถูกจำกัดแค่การสู้รบในอากาศเท่านั้น แต่ยังสามารถทำภารกิจทิ้งระเบิดภาคพื้นดิน การสอดแนมและการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้อีกด้วย ช่องเก็บอาวุธภายในสามารถติดตั้งอาวุธแม่นยำสูง ขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธต่อต้านเรือรบในภารกิจทะเลอีกด้วย ความสามารถที่หลากหลายนี้ทำให้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การพัฒนาอากาศยานของจีน รุ่นที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินของ J-35A ยังมีการออกแบบพิเศษเช่นระบบพับปีกและล้อรับน้ำหนักที่แข็งแรง เพื่อให้สามารถขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ของจีนที่ใช้ระบบยิงด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการระยะไกลและการครอบคลุมในพื้นที่อินโดแปซิฟิก ในระดับสากล J สามสิบห้า เอ ได้รับความสนใจอย่างมากโดยเฉพาะจากปากีสถานซึ่งมีรายงานว่าได้ตกลงสั่งซื้อเครื่องบินลำนี้แล้ว นี่ถือเป็นครั้งแรกที่จีนส่งออกเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า และเป็นการแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่เพิ่มขึ้นของจีนในอุตสาหกรรมอาวุธและความมั่นคงของโลก ด้วยคุณสมบัติที่ผสานระหว่างความล่องหน ความเร็วความยืดหยุ่น และเทคโนโลยีขั้นสูง J สามสิบห้า เอ มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติการทางอากาศของจีนและพันธมิตรในอนาคต เราจะติดตามการทดสอบการปรับปรุงและการนำไปใช้จริงของเครื่องบินลำนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก MAS Auto Garage หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินล่องหน และระบบอาวุธแห่งอนาคตอย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาล่าสุดจากเรา การสนับสนุนของคุณช่วยให้เราสร้างเนื้อหาคุณภาพแบบนี้ได้ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของเรา